สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยรายงานสดจากกรุงวอชิงตันนะครับสำหรับวันนี้วันพุธที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมกันดำเนินรายการนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ทรัมป์เริ่มใช้ภาษี 25% กับแคนาดาและเม็กซิโก และบวก 10% กับสินค้าจีน เซเลนสกี้หงายการ์ดพร้อมเจรจาทรัมป์เพื่อให้เกิดสันติภาพในสงครามรัสเซีย สหภาพยุโรปผลักดันนโยบายกลาโหมใหม่หลังทรัมป์ระงับความช่วยเหลือยูเครน และที่ญี่ปุ่นนั้นกำลังเผชิญไฟป่ารุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปี มีผู้ต้องอพยพแล้ว 4,000 คน องค์กรสิทธิ์เผยคนต่างด้าวในไทยตกเป็นเหยื่อความเกลียดชังออนไลน์ และทรัมป์ขู่ระงับงบสถาบันการศึกษาหากเกิดการประท้วงผิดกฎหมายทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ ครับเรื่องราวการค้าระหว่างประเทศนะครับเป็นข่าวหลักในช่วงนี้แล้วก็จะพบนะครับว่ามีผลต่อตลาดหุ้นด้วยนะครับแต่จะเริ่มที่คุณอิทธิการครับว่าเริ่มมีการใช้มาตรการภาษีจากสหรัฐกับแคนาดาและเม็กซิโกรวมทั้งจีนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการเริ่มใช้อัตราภาษีใหม่ 25% กับสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดาในวันอังคารนะคะ ซึ่งถือเป็น 2 ประเทศค่ะที่มีมูลค่าการค้าขายสูงสุดกับสหรัฐ แม้ว่าเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศนี้ต่างยืนยันแล้วนะคะว่าได้เพิ่มการสกัดกั้นผู้อพยพผิดกฎหมาย และการลักลอบการนำยาเฟนทานิลเข้าไปในอเมริกาแล้วก็ตามค่ะ
Importantly, tomorrow tariffs 25% on Canada and 25% on Mexico, and that'll start.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษี 25% กับแคนาดาและเม็กซิโกตั้งแต่ 1 เดือนที่แล้วนะคะ แต่ได้ชะลอไว้หลังจากมีการเจรจากับผู้นำทั้งสองประเทศ ซึ่งรับปากว่าจะเพิ่มมาตรการสกัดผู้อพยพและยาเสพติดตามที่ผู้นำสหรัฐต้องการ อย่างไรก็ตาม ทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันจันทร์ว่าการขึ้นภาษีจะเดินหน้าต่อไป และไม่มีโอกาสอีกแล้วสำหรับเม็กซิโกและแคนาดา หลังคำประกาศของทรัมป์นายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสติน ทรูโดได้กล่าวว่าแคนาดาจะใช้มาตรการตอบโต้ทันทีด้วยการขึ้นภาษี 25% กับสินค้านำเข้าจากสหรัฐ มูลค่า 107,000 ล้านดอลลาร์นะคะ และว่าจะไม่ปล่อยให้การตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องนี้ผ่านเลยไปทรูโดยืนยันว่าแคนาดาได้เพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ในการสกัดยาเสพติดเฟนทานิลตามแนวพรมแดนที่ติดกับอเมริกาแล้วค่ะ
The U.S. tariffs came into effect in the early hours of this morning, and so did the Canadian response.
Canada will be implementing.
ทรูโดบอกว่าจากมาตรการนี้ที่ได้รับความร่วมมือจากสหรัฐยาเฟนทานิลจากแคนาดาที่สำนักงานศุลกากรและป้องกันชายแดนสหรัฐจับกุมได้ลดลงไปราว 79% ระหว่างเดือนธันวาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนมกราคมปีนี้ และอยู่ที่ระดับเพียง 0.03 นะคะนายกแคนาดากล่าวด้วยว่าการตัดสินใจของทรัมป์จะสะเทือนความสำเร็จทางการค้าของสองประเทศและจะทำให้ชาวอเมริกันต้องจ่ายสินค้าเพิ่มรวมทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคน้ำมันและรถยนต์ค่ะด้านประธานาธิบดีเม็กซิโกคลอเดีย ไชบามกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าเม็กซิโกนั้นอาจพิจารณามาตรการตอบโต้เช่นเดียวกันโดยที่ผ่านมาเม็กซิโกส่งออกสินค้าราว 80% มายังสหรัฐนะคะหลังการหารือกับทรัมป์เมื่อเดือนที่แล้วประธานาธิบดีของเม็กซิโกส่งกำลังทหาร 10,000 นายมายังชายแดนสหรัฐ และเม็กซิโกเพื่อช่วยในการสกัดยาเฟนทานิลค่ะและเมื่อต้นสัปดาห์นี้นะคะทรัมป์และเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลสหรัฐเปิดเผยว่าจำนวนผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายที่เดินทางผ่านชายแดนทางตอนใต้ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นลดลงต่ำสุดทำสถิติใหม่ ทั้งนี้นักวิเคราะห์คาดว่าอัตราภาษีที่เพิ่มขึ้นนี้ค่ะจะทำให้ความต้องการสินค้าจากเม็กซิโกและแคนาดาในหมู่ชาวอเมริกันนั้นลดลงเนื่องจากราคาสินค้าจาก2ประเทศนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อผ่านชายแดนสหรัฐค่ะนอกจากอัตราภาษี 25% ที่ใช้กับเม็กซิโกและแคนาดาแล้วรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์ยังเพิ่มภาษีอีก 10% กับสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มเติมจากระดับภาษี 10% ที่เก็บเพิ่มเมื่อเดือนก่อนหลังจากทรัมป์ตำหนิจีนว่าเป็นผู้ผลิตยาเฟนทานิลที่ลักลอบนำเข้าสหรัฐผ่านทางเม็กซิโกและแคนาดา ทางกระทรวงพาณิชย์จีนมีแถลงการในวันอังคารต่อต้านมาตรการล่าสุดของสหรัฐค่ะโดยระบุว่าเป็นการละเมิดกฎเกณฑ์ขององค์การการค้าโลกและบ่อนทำลายความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างจีนกับสหรัฐพร้อมกับยืนยันว่าจะใช้มาตรการตอบโต้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของจีน กระทรวงการคลังจีนระบุว่าตั้งแต่ 10 มีนาคมเป็นต้นไปจีนจะเก็บภาษีเพิ่ม 15% กับสินค้าประเภทเนื้อไก่ข้าวสาลีข้าวโพดและฝ้ายจากสหรัฐและเก็บภาษีอีก 10% สำหรับข้าวฟ่างถั่วเหลืองเนื้อหมูเนื้อวัวผลไม้ผักและผลิตภัณฑ์นมจากอเมริกา ผู้นำสหรัฐกล่าวว่าอัตราภาษีที่เพิ่มขึ้นนี้จะช่วยดึงดูดให้บริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในอเมริกามากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงต้นทุนการส่งออกสินค้าที่แพงขึ้นค่ะทั้งนี้เม็กซิโกแคนาดาและจีนคือคู่ค้ารายใหญ่ที่สุด3ประเทศของอเมริกาหากไม่รวมสหภาพยุโรปที่ประกอบด้วยสมาชิก 27 ประเทศรวมกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทรัมป์กล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกของเขาว่าเขาจะประกาศขึ้นภาษี 25% กับสินค้าจากสหภาพยุโรปในเร็วๆนี้ซึ่งทาง EU ประกาศในเวลาต่อมาว่าจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างเข้มแข็งและรวดเร็วค่ะคุณรัฐพลคะ
ครับแล้ววันนี้จะมีหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยูเครนนะครับเรื่องแรกนะครับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นแสดงท่าทีเป็นมิตรในวันอังคารนะครับกับสหรัฐหลังจากที่หารืออย่างดุเดือดสัปดาห์ที่แล้วที่ทำเนียบขาวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะครับ เซเลนสกี้กล่าวว่าประเทศของเขาพร้อมเจรจาให้สงครามที่ดำเนินมากว่า 3 ปีกับรัสเซียนั้นจบลงเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และว่ายูเครนนั้น จะทำงานภายใต้การเป็นผู้นำที่เข้มแข็งของประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อให้เกิดสันติภาพ ผู้นำยูเครนกล่าวด้วยว่าการปะทะคารมกันกับทรัมป์ที่ทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องน่าเสียใจ และเสริมว่าตนยังคงพร้อมที่จะลงนามความตกลงที่จะให้สหรัฐได้สิทธิ์ระยะยาวในการทำเหมืองสินแร่หายาก ที่จำเป็นต่อการผลิตสินค้าเทคโนโลยีของอเมริกานะครับ เซเลนสกี้โพสต์ลงแพลตฟอร์ม X ว่าการหารือที่ทำเนียบขาวกับทรัมป์และรองประธานาธิบดีสหรัฐเจดีแวนส์นั้นไม่ได้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำให้มันถูกต้อง ก็บอกด้วยว่าเราอยากให้เกิดความร่วมมือและการสื่อสารกันในอนาคตที่เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ ในวันศุกร์การเจรจาจบลงด้วยการที่เซเลนสกี้ถูกบอกให้ออกจากทำเนียบขาว โดยไม่มีการลงนามความตกลงเรื่องสินแร่หายากนะครับ รองประธานาธิบดีแวนส์บอกกับ VOA ว่าทั้งสหรัฐ รัสเซีย และยูเครน เห็นว่าการทำให้ความขัดแย้งจบลงนั้นเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของทุกฝ่าย ทั้งนี้การแสดงความพร้อมร่วมเจรจาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศระงับความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครน ส่วนโฆษกรัฐบาลรัสเซียเดมิทรีเพสคอฟกล่าวกับผู้สื่อข่าววันอังคารว่าการระงับความช่วยเหลือทางกลาโหมของสหรัฐต่อยูเครนนั้น เป็นการช่วยที่สำคัญที่สุดต่อเส้นทางสันติภาพ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าววันจันทร์ครับว่าความตกลงเรื่องสินแร่หายากกับยูเครนเป็นเงื่อนไขสำคัญของการสนับสนุนยูเครนต่อไป และเขาจะออกคำประกาศนี้ในคืนวันอังคารตามเวลาสหรัฐ เมื่อเขาแถลงต่อที่ประชุมร่วมของสองสภาอเมริกันที่กรุงวอชิงตันนะครับ ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องราวสหรัฐและยูเครนนะครับ อันนี้ส่งแรงกระเพื่อมถึงยุโรปเหมือนกันคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณนิการเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่ายุโรปก็วางแผนที่จะเสริมเขี้ยวเล็บด้านกลาโหมในการรับมือกับรัสเซียท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะผู้นำประเทศในสหภาพยุโรปเตรียมที่จะหารือกันที่กรุงบรัสเซลส์เบลเยียมในปลายสัปดาห์นี้นะคะ โดยมีประเด็นที่รัฐบาลวอชิงตันระงับความช่วยเหลือด้านการทหารกับยูเครนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ปกคลุมการหารือครั้งนี้ค่ะ นอกเหนือจากการหารือเรื่องแผนงบด้านกลาโหม 840,000 ล้านดอลลาร์ของ EU เออร์ซูลา วอนแดร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรป กล่าวก่อนการประชุมคณะกรรมาธิการยุโรปสมัยวิสามัญที่จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้ว่าคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าความมั่นคงของยุโรปถูกคุกคามหรือไม่ หรือยุโรปควรรับผิดชอบต่อความมั่นคงของแต่ละประเทศหรือไม่ แต่คำถามที่แท้จริงที่อยู่ตรงหน้าของพวกเรา คือยุโรปเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดตามที่สถานการณ์กำหนดหรือไม่ และยุโรปพร้อมและสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และมีความมุ่งมั่นพอหรือไม่ ถ้อยความนี้สะท้อนในการประชุมฉุกเฉินหลายวาระของสหภาพยุโรปในช่วงที่ผ่านมาค่ะท่ามกลางความกังวลถึงความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะลดบทบาทในยุโรปและสิ่งนี้ได้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของยุโรปในการเพิ่มงบกลาโหมหลังจากรัฐบาลวอชิงตันออกมาเรียกร้องในประเด็นนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ประเทศในสมาชิก EU ยังเผชิญกับความท้าทายอื่นๆในช่วงที่ยุโรปนั้นมีท่าทีจะเสริมความแข็งแกร่งด้านการทหารใน 27 ประเทศสมาชิกมากขึ้น ทั้งประเด็นด้านการเมืองและเศรษฐกิจภายในประเทศมุมมองของสมาชิกสหภาพยุโรปต่อรัสเซียที่เปลี่ยนไปและความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงจุดยืนของสหรัฐต่อพันธมิตรยุโรปใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เอียนเลเซอร์จากสถาบันคลังสมอง German Marshall Fund ให้ทัศนะกับ VOA ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นใหญ่สำหรับอนาคตของสหภาพยุโรปและได้ตั้งคำถามต่อว่ายุโรปจะจัดการประเด็นนี้ร่วมกันหรือเลือกจัดการตามแนวทางของแต่ละประเทศ สำหรับผู้นำยุโรปหลายคนสิ่งสำคัญในเวลานี้คือความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะโดยในการประชุมสุดยอดที่กรุงลอนดอนของอังกฤษ ทางรัฐบาลอังกฤษเห็นชอบที่จะจัดทำแผนสันติภาพยูเครนด้วยตนเองเพื่อเสนอต่อรัฐบาลสหรัฐขณะที่ฝรั่งเศสและอังกฤษสนับสนุนความพยายามในการส่งทหารไปในยูเครนเพื่อติดตามการบังคับใช้แผนสันติภาพ ในประเด็นนี้โอเลนา โปรโกเพนโกนักวิชาการอาวุโสจาก German Marshall Fund บอกกับ VOA ด้วยค่ะว่าผู้นำแต่ละประเทศในยุโรปนั้นมีระดับของความเข้าใจถึงภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในยุโรปที่แตกต่างกันไปส่วนเอลี่ เทเนนบามผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาด้านความมั่นคงจาก French Institute for International Relations ในกรุงปารีสให้ทัศนะกับ VOA ว่าชาวยุโรปบางส่วนมีความกังวลและต้องการให้กลุ่มประเทศยุโรปเป็นปึกแผ่นกันให้ได้มากที่สุดและว่าหากยุโรปต้องการยกระดับด้านกลาโหมและชดเชยความช่วยเหลือยูเครนที่หายไปจากฝั่งสหรัฐยุโรปควรจะลงมือทำทันที นอกเหนือจากประเด็นยูเครนแล้วทาง Bruegel Policy Institute ในกรุงบรัสเซลส์ประเมินว่ายุโรปจำเป็นต้องมีทหารเพิ่มอีก 300,000 นายและมีงบประมาณอีกหลายแสนล้านดอลลาร์ในการรับมือกับการรุกรานของรัสเซียที่อาจเกิดขึ้นหากปราศจากการสนับสนุนจากสหรัฐค่ะ ไมเคิล ดูโคลสอดีตทูตฝรั่งเศสซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์จากสถาบันมอนทานอินสติทูตให้ความเห็นกับ VOA ว่าสถานการณ์ด้านกลาโหมของยุโรปไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีนักแต่ในเวลาเดียวกันในแง่ของประชากรในแง่เศรษฐกิจเราอาจจะแข็งแกร่งกว่ารัสเซียอยู่มากหากสามารถร่วมมือกันในการป้องกันประเทศได้ อย่างไรก็ตามแผนงานด้านกลาโหมใหม่ของยุโรปเผชิญกับแรงต้านไปแล้วค่ะอย่างน้อยก็จากฝั่งพรรค National Rally หรือพรรค RN ที่เป็นพรรคขวาจัดของฝรั่งเศสเมื่อมารีเลอแปงผู้นำฝ่ายค้านและสมาชิกพรรค RN ปฏิเสธแผนการที่ฝรั่งเศสจะขยายการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของตนไปยังประเทศอื่นๆในยุโรปและเรียกมันว่าในเครื่องหมายคำพูดนะคะว่าเป็นภาพลวงตา ส่วนนายกรัฐมนตรีฮังการีวิกเตอร์ออร์บานซึ่งมีสัมพันธ์อันดีกับรัสเซียเรียกร้องให้ยุโรปนั้นเจรจาโดยตรงเพื่อหารือสันติภาพระหว่างยูเครนและรัสเซียโดยเมื่อมองในระดับสังคมหลายประเทศในยุโรปเผชิญปัญหาด้านเศรษฐกิจและการสนับสนุนยูเครนของยุโรปเริ่มอ่อนแอลงในบางประเทศค่ะในการสำรวจบางสำนักชี้ว่า2ใน3ของชาวฝรั่งเศสเชื่อว่ายุโรปควรให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปและ3ใน4ไม่ต้องการให้ส่งทหารเข้าไปในยูเครนเว้นแต่เพื่อการผลักดันแนวทางสันติภาพ เทเนนบัมเสริมว่าผู้นำยุโรปพยายามส่งสารในการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนมากกว่าสร้างความกังวลแต่หากพวกเขาต้องการแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการเพิ่มงบกลาโหมให้สูงขึ้นแล้วพวกเขาจำเป็นต้องพูดถึงภัยคุกคามในภูมิภาคที่กำลังเผชิญอยู่ให้มากกว่านี้ค่ะส่วนดูโคลสมองถึงการปะทะคารมที่ทำเนียบขาวระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวยุโรปเข้าใจว่าสหรัฐและยุโรปนั้นไม่ได้เห็นต่างแค่เชิงนโยบายแต่ยังรวมไปถึงสิ่งที่เป็นรากฐานคุณค่าและมุมมองต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอีกทั้งยังเป็นแรงกระตุ้นให้ยุโรปเตรียมการรับมือเรื่องนี้โดยลำพังโดยไร้เงาของสหรัฐโดยเขาได้กล่าวทิ้งท้ายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเครื่องเตือนสติที่ทรงพลังที่สุดแล้วค่ะคุณรัฐพลคะ
ขอบคุณครับคุณนิติการครับสำหรับคนที่เป็นสายการเมืองระหว่างประเทศติดตามข่าวนโยบายสหรัฐคืนนี้ห้ามพลาดเลยใช่ไหมคุณนิติการเราจะมีถ่ายทอดสดนะครับการแถลงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อการประชุมร่วม2สภาสหรัฐดูได้ทางช่องทางไหนบ้างคุณนิติการ
ค่ะ ดูได้ทาง live stream นะคะทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะทางเพจ Facebook VOA Thai นะคะและทาง YouTube ของเรานะคะก็ไปติดตามกด subscribe รอกันได้เลยนะคะก็จะเริ่มมีการพูดคุยนะคะก่อนที่จะเกิดงานซึ่งจะเริ่มขึ้นในเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาสหรัฐก็คือ 9 โมงเช้านะคะเราจะเจอกันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะก็จะมีการพูดคุยกันระหว่างดิฉันกับคุณนพรัตน์นะคะเกี่ยวกับประเด็นที่จะเกิดขึ้นในงานแถลงต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาค่ะ
ครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็เขียนโพสต์ไว้อยู่แล้วว่า จะ tell it like it is ก็คือจะเป็นยังไงก็จะว่าอย่างนั้นนะฮะต้องรอฟังแถลงการซึ่งก็คงจะมีหลายเรื่องที่เราพูดคุยกันในเรื่องต่างๆที่ผ่านมาในรายการข่าวของเรานะครับทั้งเรื่องยูเครนรัสเซียเรื่องภาษีกับต่างชาติเรื่องนโยบายคนต่างด้าวของสหรัฐและเรื่องอื่นๆแน่นอนว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดที่น่าสนใจแล้วก็จะได้ข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับคนที่ติดตามการเมืองระหว่างประเทศแน่ๆครับเอาละครับเราจะไปกันต่อที่ญี่ปุ่นคุณผู้ชมเป็นเรื่องไฟป่านะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของญี่ปุ่นนั้นต่อสู้กับไฟป่าครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ
อืม ค่ะ
50 ปีซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 1 คนและมีชาวบ้านอพยพแล้วเกือบ 4,000 คนนะครับภาพจากโทรทัศน์แสดงให้เห็นถึงควันที่ปกคลุมพื้นที่ ป่าขนาดใหญ่รอบเมืองโอฟุนาโตะของจังหวัดอิวาเตะทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น หลังจากที่ไฟป่านั้นเริ่มเผาไหม้ตั้งแต่ 5 วันก่อนนะครับ ปีนี้ญี่ปุ่นเผชิญกับปริมาณน้ำฝนที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ ในวันอังคารไฟป่าครอบคลุมพื้นที่ราว 26 ตารางกิโลเมตร ซึ่งกว้างใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เหตุการณ์ไฟป่าเมื่อปี 1975 หรือ 50 ปีที่แล้วนะครับ ครั้งนั้นกินอาณาเขต 27 ตารางกิโลเมตร ทางเหนือของเกาะฮอกไกโด ตามรายงานของทางการญี่ปุ่น สำนักงานจัดการภัยพิบัติของญี่ปุ่นระบุว่ามีบ้านเรือนเสียหายแล้วอย่างน้อย 80 หลัง ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ และสำนักงานดับเพลิงพยายามเข้าช่วยควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามนะครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงราว 2,000 คนจากทั่วประเทศเข้าร่วมในปฏิบัติการควบคุมไฟป่าที่จังหวัดอิวาเตะ ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยคลื่นยักษ์สึนามิเมื่อปี 2011 โดยทางการได้สั่งอพยพประชาชนไปแล้ว 4,600 คนนะครับจำนวนไฟป่าในญี่ปุ่นนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงครึ่งศตวรรษก่อน แต่กลับมาเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเมื่อปี 2023 หรือ 2 ปีก่อนนั้นเกิดไฟป่า 1,300 ครั้ง ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ซึ่งเป็นฤดูที่อากาศแห้งแล้งนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ เมืองโอฟุนาโตะมีปริมาณน้ำฝนน้อยมากนะครับ 2.5 มิลลิเมตร ซึ่งต่ำสุดเป็นสถิติใหม่เทียบกับปริมาณเฉลี่ย 41 มิลลิเมตรครับ ครับนั่นก็เป็นช่วงแรกนะครับของรายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับ อย่าลืมเข้ามาดู live stream ของเราตอนนี้ได้ทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ VOA Thai ครับ ครับจะเลี้ยวเข้ามาที่ไทยกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องราวของ องค์กรสิทธิ์ที่เปิดเผยว่าคนต่างด้าวในไทยเนี่ยตกเป็นเหยื่อความเกลียดชังทางออนไลน์รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับคุณอธิการ
เรื่องนี้เป็นรายงานจากทางสื่อ Radio Free Asia นะคะที่อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงาน USAGM เช่นเดียวกับ VOA เมื่อทางองค์กรสิทธิมนุษยชนเปิดเผยค่ะว่าแรงงานต่างด้าวในไทยนั้นกำลังเผชิญกับการแสดงความเห็นเชิงเกลียดชังและข้อมูลเท็จบนโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะและปัจจุบันมีแรงงานต่างด้าวหลายล้านคนจากเมียนมากัมพูชาและลาวที่อาศัยอยู่ในไทยซึ่งเป็นส่วนสำคัญในอุตสาหกรรมหลายอย่างตั้งแต่ภาคก่อสร้างการเกษตรการผลิตไปจนถึงภาคบริการค่ะและพวกเขากำลังเผชิญกระแสความหวาดกลัวชาวต่างชาติสืบเนื่องจากข้อมูลเท็จทางอินเทอร์เน็ตนำไปสู่การถูกกีดกันและเลือกปฏิบัติในชีวิตจริงและยังไม่รวมปัญหาสภาพแวดล้อมย่ำแย่ในการทำงานอัตราค่าแรงต่ำและการไม่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายอ้างอิงจากองค์กรทางสังคมหลายแห่งนะคะคอริยอมนูแชร์ทนายความและผู้ประสานงานของเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติกล่าวกับ Radio Free Asia ว่าเราเริ่มเห็นคนไทยบางกลุ่มแสดงความเห็นโจมตีแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ TikTok คอริยอระบุว่ามีความเห็นเชิงเกลียดชังและข้อมูลเท็จผุดขึ้นอย่างรวดเร็วทางช่องทางดังกล่าว ซึ่งเธอติดต่อไปยังผู้แทนของสื่อสังคมออนไลน์เพื่อสอบถามในประเด็นนี้ พร้อมกับชี้ว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมบางกลุ่มในไทย ใช้ประเด็นความเกลียดชังคนต่างด้าวนี้เพื่อลดทอนเสียงสนับสนุนที่มีต่อพรรคการเมืองหัวก้าวหน้า ซึ่งมีนโยบายเปิดรับคนต่างด้าวมากกว่า ด้านอองจอแห่งมูลนิธิสิทธิแรงงานเผยว่ากระแสที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ส่งผลร้ายต่อแรงงานต่างด้าวในไทย เช่นแรงงานชาวเมียนมาในจังหวัดสมุทรสาครตกเป็นเป้าของการถูกตรวจสอบเอกสารคนเข้าเมือง โดยกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์หรือกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งอองจอบอกด้วยว่าบางครั้งอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นใช้วิธีแจ้งเจ้าหน้าที่ให้บุกค้นโรงงานที่มีการจ้างคนลักลอบเข้าเมืองทำให้มีผู้ถูกจับและถูกส่งกลับประเทศเป็นจำนวนมากปัจจุบันคาดว่ามีแรงงานชาวเมียนมาในไทยราว 7 ล้านคนนะคะและมีพลเมืองเมียนมาเดินทางเข้าไทยเดือนละประมาณ 22,000 คน อ้างอิงจากข้อมูลการสำรวจขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการยกย้ายถิ่นฐานค่ะในช่วงไม่กี่ปีมานี้ก็เกิดความกังวลในหมู่คนไทยนะคะที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมและชาตินิยมเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของแรงงานต่างด้าวในประเทศและมีการวาดภาพคนเหล่านั้นว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงและอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของไทยและเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจและการจ้างงานของประเทศ โดยผลการสำรวจความเห็นประชาชนในกรุงเทพและจังหวัดตากเมื่อไม่นานนี้ชี้ให้เห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่มองแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีเอกสารเข้าเมืองนะคะว่าเป็นคู่แข่งด้านการจ้างงานและทรัพยากรของไทย ขณะเดียวกันองค์กรสิทธิมนุษยชนบางแห่งพยายามรณรงค์ให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่าปักใจเชื่อข้อมูลที่เห็นในโลกออนไลน์และระมัดระวังในการใช้คำพูดหรือแสดงความคิดเห็นในประเด็นอ่อนไหวนะคะรวมถึงแรงงานต่างด้าวด้วยโดยรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐิยาดวงภูมิเมธประธานศูนย์วิชาการด้านการรู้เท่าทันสื่อกล่าวกับ Radio Free Asia ค่ะว่าการเลือกใช้คำพูดในสื่อออนไลน์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากซึ่งการแก้ปัญหาความเกลียดชังบนโลกออนไลน์นี้จะต้องอาศัยการให้ความรู้อย่างกว้างขวางตั้งแต่ระดับบุคคลไปจนถึงระดับสังคมค่ะคุณรัฐพล
ครับเรื่องต่อมานั้นเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับแต่เป็นรั้วมหาวิทยาลัยอเมริกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นแสดงท่าทีออกมาทางสื่อออนไลน์นะครับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กล่าววันอังคารว่าจะตัดเงินสนับสนุนสถาบันการศึกษา จากรัฐบาลกลางทั้งหมดสำหรับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่ปล่อยให้เกิดการประท้วงที่ผิดกฎหมายนะครับเขากล่าวในโพสต์บนแพลตฟอร์ม Truth Social ด้วยว่าผู้ก่อเหตุนั้นอาจถูกจับเข้าคุกหรือถูกส่งกลับประเทศต้นสังกัดหากว่าเป็นนักศึกษาต่างชาติทรัมป์กล่าวว่านักศึกษาอเมริกันจะถูกไล่ออกโดยถาวรหรือถูกจับขึ้นอยู่กับประเภทของอาชญากรรมนี่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับการประท้วงตามสถาบันการศึกษานั้นเป็นประเด็นเผ็ดร้อนในสหรัฐตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วสืบเนื่องจากการเคลื่อนไหวของผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับอิสราเอลที่ปฏิบัติการทางทหารในกาซาเพื่อปราบปรามกลุ่มฮามาสหลังจากที่กลุ่มติดอาวุธดังกล่าวโจมตีอิสราเอล เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2023 นะครับในช่วงนั้นมีคนหลายพันคนถูกตำรวจควบคุมตัวจากเหตุการณ์ประท้วงตามมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนอกจากนั้นแล้วอธิการบดีของสถาบันชื่อดังอย่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียลาออกจากตำแหน่งท่ามกลางเสียงต่อต้านและความกังวลว่าสถาบันการศึกษากลายเป็นที่ซึ่งนักศึกษาเชื้อสายยิวรู้สึกตกเป็นเป้าของความเกลียดชัง ปัจจุบันการประท้วงตามมหาวิทยาลัยซาลงไปจากช่วงดังกล่าวอย่างไรก็ตามนโยบายต่างๆภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เช่นประเด็นเรื่องยูเครนได้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์และเริ่มมีผู้ออกมาแสดงพลังตามท้องถนนในเมืองใหญ่รวมถึงกรุงวอชิงตันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ครับตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับนโยบายมาตรการภาษีนั้นส่งผลกระทบต่อนักลงทุนนะครับโดยวันนี้ดัชนีต่างๆ ปิดแดงเถือกนะครับดาวโจนส์ติดลบ 670.25 มาอยู่ที่ 42,520.99 S&P ลบ 71.57 จุดปิดที่ 5,778.15 NASDAQ ลดลง 65.03 ปิดที่ 18,285.16 ราคาทองคำเพิ่มขึ้น 0.85% อยู่ที่ 2,925 ดอลลาร์กับอีก 80 เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่ อัตราแลกเปลี่ยนนั้น 1 ดอลลาร์แลกได้ 33 บาทกับอีก 67 สตางค์ครับ
ค่ะไปอีกหนึ่งเรื่องราวเศรษฐกิจนะคะบริษัทฮ่องกงที่ดำเนินกิจการท่าเรือใกล้คลองปานามาตกลงที่จะขายหุ้นบริษัทลูกซึ่งควบคุมธุรกิจท่าเรือบริเวณดังกล่าวให้กับกลุ่มนักลงทุนที่ประกอบด้วยบริษัท BlackRock โดยก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้กล่าวหาว่าจีนมีอิทธิพลเหนือช่องแคบนี้นะคะซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญค่ะ โดย CK Hutchison Holding ของฮ่องกงกล่าวในวันอังคารว่าจะขายหุ้นทั้งหมดใน Hutchison Port Holdings และ Hutchison Port Group Holdings นะคะ โดยบริษัทลูกทั้งสองแห่งถือหุ้น 80% ในกิจการที่ทำธุรกิจท่าเรือ 43 แห่งใน 23 ประเทศ โดยผู้เข้าซื้อหุ้นในครั้งนี้เป็นกลุ่มนักลงทุนค่ะประกอบด้วย BlackRock Global Infrastructure Partners และ Terminal Investment Limited ซึ่งผู้ซื้อเหล่านี้จะเป็นเจ้าของหุ้น 90% ของ Panama Ports Company ที่ดำเนินกิจการท่าเรือที่บาโบอาและคริสโตบอลในปานามานะคะ เมื่อเดือนมกราคมสวสหรัฐเท็ดครูซแห่งพรรครีพับลิกันประธานคณะกรรมาธิการการค้าวิทยาศาสตร์และคมนาคมได้แสดงความกังวลว่าจีนนั้นฉวยโอกาสหรือปิดกั้นเส้นทางขนส่งสินค้าที่คลองปานามาค่ะเขากล่าวว่าสถานการณ์นี้อาจเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติต่อสหรัฐด้วยและในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโค รูบิโอเดินทางเยือนปานามาและพบกับประธานาธิบดีโฮเซ ราอูล มูลิโนโดยบอกว่าปานามาต้องพยายามลดอิทธิพลของจีนบริเวณคลองปานามาค่ะไม่เช่นนั้นอาจโดนมาตรการตอบโต้จากสหรัฐได้ โดยมูลิโนไม่เห็นด้วยกับความคิดที่ว่าจีนกำลังควบคุมกิจการคลองปานามา อย่างไรก็ตามค่ะไม่กี่วันหลังจากการเยือนของรูบิโอ รัฐบาลปานามาประกาศไม่ต่อสัญญาสมาชิกข้อตกลง1แถบ1เส้นทางกับจีน โดยให้เหตุผลว่าทำเพื่อผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของชาติค่ะคุณรัฐพล
ครับนี่ก็ไม่ได้ตามข่าวเรื่องปานามามาสักพักนึงแล้วนี่ก็เป็น
ค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับหลังจากที่เริ่มต้นการเป็นประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเขาได้ประกาศเรื่องนี้เหมือนกันว่าจีนเนี่ยมีอิทธิพลเหนือคลองดังกล่าวและล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวว่าบริษัทจีนนั้นขายหุ้นออกให้กับกลุ่ม
ใช่
BlackRock นั่นเองนะครับอาจจะคลองไปที่ทะเลสาบกันบ้างนะครับแล้วก็เป็นทะเลสาบที่หนาวอย่าเยือกเลยทีเดียวนะครับเหตุเกิดที่สาธารณรัฐเช็กคุณผู้ชมชาวสาธารณรัฐเช็กนั้นก็ได้สร้างสถิติใหม่นะครับในประเพณีว่ายน้ำหมู่ท่ามกลางอากาศที่เย็นจัดปีนี้ในเทศกาล Polar Bear Dip เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ในปีนี้นะครับมีคนร่วมกิจกรรม 2,000 กว่าคนนะครับ 2,461 คนที่ทะเลสาบโมสนะครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศมากกว่าสถิติเดิมเมื่อ 10 ปีก่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยมีนักว่ายน้ำ 1,799 คนเข้าร่วมที่เมืองเมลโนแถบทะเลบอลติกอ้างอิงข้อมูลจาก Guinness World Record นะครับ ผู้ที่เข้าข่ายว่าร่วมงานนี้อย่างจริงจังก็คือถูกนับว่าเป็นผู้ร่วมงานเนี่ยจะต้องทำ
ค่ะ
ไม่กี่อย่างนะหนึ่งก็คือต้องอยู่ในชุดว่ายน้ำนะ
อืม
สอง ต้องอยู่ในน้ำความลึกอย่างน้อยระดับเอวนะครับไม่ใช่เอาเท้าไปแตะเล่นๆและ3นั้นก็คือต้องอยู่ในน้ำอย่างต่ำ1นาทีถึงจะเรียกว่ามาร่วมงานอย่างแท้ทรูนะครับ
อืม อ๋อ
ความเย็นนะครับของน้ำในวันนั้นวัดได้3องศาเซลเซียสถือว่าเย็นกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำ10องศาเซลเซียสคุณอธิการ
แต่อยู่รวมกันขนาดนี้ดิฉันว่าอบอุ่นนะ ถือว่าเป็นการท้าความหนาวที่อบอุ่นว่าทุกคนเนี่ยเขาตั้งใจมาร่วมหลายคนนี่คือน้ำไประดับคอแล้วถือว่าผ่านแล้วล่ะมาร่วมงานแล้ว
แล้วทุกคนก็มีเครื่องแบบเป็นหมวกว่ายน้ำสีน้ำเงินนะครับ
จะได้หากันเจอนะคะ
มาดูกันได้ความคึกคักนี้ที่ live stream ของเรานะครับ VOA Thai เอาละครับวันนี้เราก็นำเรื่องราวต่างๆมานำเสนอและฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับคนที่เป็นคอการเมืองอเมริกันนะครับติดตามออกอากาศสดวันนี้ของเราตรงกับเวลาไทยประมาณ 8 โมงนะ
8:30 ค่ะ
8 โมงครึ่งแต่ว่ากิจกรรมจริงนะฮะจะเริ่มขึ้นตอน 9 โมงเช้าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะแถลงต่อการประชุมร่วม2สภาครับและวันนี้นะครับผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณนีธิการกำลังวันต้องลาไปก่อนแต่เดี๋ยวจะพบกับคุณนีธิการอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพลคุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มีข่าวหลากหลายทั้งความ หนาวเย็น ทั้งความร้อนจากไฟป่าหนาวเย็นจากทะเลสาบ3 องศาไปแช่อย่างน้อย1 นาที นอกจากเงื่อนไขนี้ยังต้องร่างกายจะต้องดีระดับหนึ่งไหมคะคุณรัตพลคุณนีธิกาญจน์จะได้ปรับตัวได้ แต่คนเยอะก็อาจจะทำให้น้ำมันอุ่นขึ้นเพราะอุณหภูมิร่างกายคนไปช่วยเจือจาง <laughs> บรรยากาศโดยรอบอากาศของโดยรอบแล้วก็น้ำให้อุ่นขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ดิฉันก็ทึกทักแบบเดียวกันเลยค่ะ
มัน สามารถทำได้ไม่เป็นปัญหาด้านสุขภาพหรือเปล่าคะ
ดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนคุณธีรรัตน์เลยค่ะว่าบางทีอยู่ใกล้ๆกันก็อาจจะอบอุ่นขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าเครื่องแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ถูกระเบียบอาจจะไปแบบสไตล์เราคือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ในการร่วมกิจกรรมนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถ้ามีเพื่อนใจก็จะไม่ค่อยคิดถึงความเย็นเ
ค่ะ
จริง
ท่าไหร่ใช่ไหมใช้ใจบันดาลแรงเอานะ
นี่
ใช่ เหมือนเพื่อนชวนว่าไม่หนาวหรอก
ค่ะ
แล้วก็เราก็คิดไปเองว่าไม่หนาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ ก็ทั้งใจก็พร้อมร่างกายก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ แต่วันนี้ก็คุณนีธิกาญจน์พร้อมกว่าใช่ไหมยังไม่กลับบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังต้องมาเตรียมสำหรับงานในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับการแถลงต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถือเป็นครั้งแรก หลังจากก้าวขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำสหรัฐสมัย2ค่ะต้องรอติด